มาเช็คคุณสมบัติเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาเช็คเงินนะคะสำหรับการแจกเงิน 10,000 บาทว่ามีคุณสมบัติเบื้องต้นใครได้บ้าง ใครรอเงิน 10,000 บาทเตรียมตัวก่อนใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าต้นปี 2567 ค่ะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ จากการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมนะคะ รัฐสภาไปแล้วของนายกรัฐมนตรีนั่นนะคะ โดยหลักๆในการแถลงนโยบายนะคะ ก็จะมีเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องทำนะคะ ก็ เป็นที่ น่าสนใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ก็คือเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั่นเองค่ะ และก็การแก้ไขปัญหาหนี้สินด้วยนะคะ สำหรับนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้นะคะ ก็คือการวางแผนนโยบายพื้นฐานในการใช้เงินใหม่นะคะ ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะ เป็นการก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีเดิม เพื่อที่จะเพิ่มประโยชน์นะคะ ของการพัฒนาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิตอลนั่นเอง และไม่ได้แจกเงินผ่านเป๋าตังแต่อย่างใดนะคะ โดยจะแจกผ่านรายชื่อตามทะเบียนบ้านนะคะ เงิน 10,000 บาทนี้ใครจะได้บ้าง โดยการให้เงิน 10,000 บาท เงื่อนไขมีดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือเป็นประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไป รวมทั้งประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆด้วยนะคะ ก็อย่างเช่น คนพิการ คนชรา ก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทนี้เข้าดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ แบบเต็มจำนวนไม่หักลดแต่อย่างใดค่ะ และ ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าระบบผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน แต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีปัญหานะคะ สามารถใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็พร้อมโค้ดส่วนตัวนะคะ ส่วนการซื้อของก็อยู่ในรัศมี 4 กิโลเมตร เช่นเดิมนะคะ จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน จะซื้ออาหาร เครื่องดื่ม ยา เครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้นเลยนะคะ หากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้า สามารถขยายได้ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่นะคะ หากอยู่ในคนละที่กับ อยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ถ้าไม่กลับไปใช้สิทธิ์อยู่ที่ ตามทะเบียนบ้านก็คือจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีค่ะ ใช้ให้หมดภายในระยะเวลา 6 เดือน จะใช้ทีเดียวหรือว่าทยอยก็ได้ ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนไม่ใช่แอปเป๋าตัง คาดว่าจะเริ่มใช้กันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะสำหรับจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ใช้จ่ายได้กับร้านค้าทุกชนิดตั้งแต่ร้านโชห่วย ร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ จะซื้ออาหารเครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้นนะคะ รวมทั้งเติมน้ำมันได้ที่ปั๊มนะคะ ปั๊มน้ำมันทุกแห่งเลย แต่ยกเว้นนะคะก็คืออบายมุขเช่นบุหรี่สุรายาเสพติดค่ะ และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ จ่ายค่าเทอมได้นะคะ ดาวน์รถก็ได้นะคะ ค่าน้ำค่าไฟอยู่ระหว่างการฟังความคิดเห็นนะคะ อันนี้และอาจจะไม่สามารถซื้อทองคำได้ก็เคยอย่างที่บอกไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซื้อทองคำอาจจะเป็นการลงทุน อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้ค่ะ และนี่ก็คือเกณฑ์นะคะ และก็คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทนั่นเองค่ะ